่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง53%อย่าลืมกดติดตามช่องโมคุมะและก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ ถึงเราจะไม่เคยโกงใครแต่สุดท้ายชีวิตไม่ก็โกงเราอยู่ดีตอน,น์ดี้กลับมาจากต่างโลกเลยฮะหลังจากที่หายไปเกือบ15วันในไหนกิ้งกือทอดตอนนี้มันก็เสกได้แล้วใช่ไหมวันนี้ขอเสกไม่สักสิตัวดูสิว่าจอร์ดี้เนี่ยดวงมันจะดีขึ้นหรือเปล่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้จอร์ดี้ด้วยนะทุกคนอนยะ่าลืมกดไ like, ลค์กดแชร์กดซับสไคร้กดกระดิ่งให้กับช่องโมคุมาด้วยนะไปดูกันเลย let's go motherfucker ผมเนะี่ยจะเป็นเหมือนคุณได้หรือเปล่าครับเกเรซิน นายเองก็ต้องตามหาวันพีสนายเองก็เป็นได้นะบุรุษใจเกเรนะนีะ่ <c oughs> พจะไปแต่งกจจิงเลยรับเนี้ไม่อยางไะเชื่อ <c oughs> เลยออกไปตามหามันซะทุกสิ่งฉันได้ทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว <c oughs> และนี่คือื่างราวก่อนที่จอร์ี่จะเจอวันพีสและได้เป็นสุดยอดบุรุษใจเกเร มาคมาเ X k i n ี p i ิบส24ชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์ like กันด้วยนะครับอา้าวเฮ้ยโลบักหมดทำไงดีเนี่ยเ<ะ>ติมที่นี่เลยครับ First ช h อ p เว็บบริการเติมโลบักทั้งระบบ V.I.P และ ID Pass เรทโคตรสูงและยังบริการกดจิ๊บไอเทมแบบต่างๆแถมยังบริการรับฟาร์แมแบบอีกด้วยและอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ first shop เท่านั้นอ้าอยาลังกาอ้วนเลวแล้วก็มาแล้วโหหลังจากที่โลบอกล่มไป3วันแต่ที่สุดกูได้กลับมาเล่นโลบอกเแล้วโว้ย,ยอันนี้คิงสังกสีเขาฉลองฮาโลาวีนกันแล้ว <c oughs> กูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยโอเครอก่อนทำไมโหลดดาตตานานจังวะของกูจะหายหรือเปล่าวะเนี่ย GM ฮ้ยทำไมที่มันเปลี่ยนไปอะไรวะเนี่ยจะลองฮาโลาวีนจะไหมแต่ช่างแม่งก,ก่อนละกันขอเช็คของก่อนดูนี่ทำไมระบแบแปลกๆมันเนยอะจังวะกูไม่อยู่แป๊บเดียวไม่อัปเดตอะไรเยอะแยะตะแปะไก่ให้ขอเช็คของก่อนของกูหายหรือเปล่าวะเนี่ยโอ,โอ้ยังอยู่ครบเลยสบายใจไป ดาบเพิงในะีลกโลกันสถานฟ้ากูก็ยังอยู่เหมือนเดิมโอ้ชื่อดาบแม่งโคตรยาวเลยนี่ใครตั้งชื่อไว้ชิหายแม่ขอลองหน่อยละกันไม่ได้เล่นนานนะฮไม่ได้จับโลบกนานและไหนขอเป็นซัดหน้าไ้นี่หน่อยแล้วใครแอรน์กูมาลากหัวคมคมลากหัวคมคมนี่นี่นนตึงเมื่อไหร่ตึงโปะเลยมึงโ,โ,โ,โอ้โอ้โอ้กูจะตายเลยชิหายไม่นา่าเ้าวเลยกั เช็คอินเกาะแรกดีกว่าเดีย๋ยวเราจะไปเสกเจ้าทะเลกันละเฮ้ยในระหว่ววางที่จอร์ดี้เดินทางอยู่นั้นอยู่ๆเขาก็พบเห็นกับเกาะอะไรลึกลับทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นวะน้นมันปลาศาส์อะไรวะเนี่ยกูไม่เคยเห็นครั้งที่แล้วกูเข้ามาเล่นยังไม่มีเลยมันคือเกาะใหม่หรือนี่ขอจอร์ดี้ไปเชยชมหน่อยละกันมันจะหล่อเท่ขนาดไหนกันเชียวเขาเอาไว้ทาอะไรอะเกาะนย่าง ไม่มาถึงแล้วโอ้ยโคตรใหญ่เลยโอ้เข้าไปเลยโอ้อารมยาลังกานี่มันอะไรกันครับเนี่ยทำไมสีจมๆอย่างนี้โอ้ยฮาราวีนอ๋อเป็นกอคาราวีนนู้ยหวัดดีไอ้นุบปพีบาวิบาวขาวไรเชอร์อ๋อขายขายอะไรออ๋อโอคุณมีแคนดี้อยู่ศูนย์เอ้า บายบายอะไรวะเนี่ยเราสามารถเก็บแคนดี้ได้เหรอและเก็บไปทําอะไรไม่กูยังไม่ได้ดูอะไรเลยจอร์ดี้งงไปหมดแล้วจอร์ดี้กูแหลใตายแล้วราวหลังจากที่จอร์ดี้เดินเชยชมก็พบว่าไม่เห็นมีหาอะไรเลยก่อนนี้มันเอาไว้ทาอะไรใครรู้บอกหน่อยละกันนะคอมเมนต์กันหน่อยละกันว่ามันเอาไว้ทําไมโเอากอบแม่งตั้งใหญ่ไม่มีหาอะไรเลยกูละเพียจ,จริงๆเลยไปได้เวลากลับกอแรกแล้วบายบายและก็เหมือนเดิมฮะทุก ท่นและแน่นอนว่าช่องของเรานั้นแจกโค้ดฮะเออเป็นกิฟต์การ์ดนะครับสามารถเอาไปเติมได้ได้คนละ100โลบัคส์นะทุกคนนะแต่ได้แค่คนเดียวเท่านั้นคลิปนี้พิเศษฮะหลังจากกูกลับมาผมแจก3โค้ดด้วยกันฮะขึ้นมาเลยโค้ดแรกเอาไปเติมก็ได้นะฮะในเว็บโลบอกิฟต์การ์ดนะครับใครได้ก็เอาไปเลยแล้วก็อีก2โค้ดซ่อนอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะหาก,กันเองแล้วกันนะค่อยๆดูไปเออไม่ต้องรีบหาหรอกอใครได้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันว่าไอพี่กูได้ป่ะพี่ให้กูได้หนึ นะอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยโอเคลุย จอดี้รู้สึกคิดถึงอ่าโลกหนึ่งะนะเขาก็เลยกลับมาที่โลกหนึ่งแต่ทำไมโลกหนึ่งมันดูแปลกๆวะเนี่ยนี่กูเล่นแบบอะไรอยู่วะเฮ้ยมันคือคิงสังกสีจริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหน่ากลัวไอ้โคตรน่ากลัวเลยดำเมี่ยมเลยชิพายโอ้ยอาราวินแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือไอ้พวกวัยรุ่นขอผลก็ยังมีเหมือนเดิมนี่เขาบอกว่าขอผลหน่อยครับจะเอาไปให้น้องเฮ้ยเป็นพี่ชายที่แสนดีจริงเลยรู้สึกเกลียดเลยขึ้นมาทันทีก็เลยต้องสุมผลเฮ้ยเอาไปเลยโอ้เขียปัดมาเลยชิพายสุมได้แต่ร ก็ไม่รู้กูละเปียที่ผลายเลยหยัดแมมเอาไปเอาไปขาเจ้าก็เอาอแม่งเกลือหวังว่าไปตีเจ้าตะเลหรือว่ากินคือกอดแตไม่เกลืออย่างนี้นะครับน้องนะจีเอมนะเออถ้าคลิปนี้กูไม่ได้นะกูกูจะไปด่าจีเอ็มคนสร้างเกมมึงไม่ให้เกลยวกู ไม่ต้องพูดอะไรมากแก๊งขบวนร้อยอสูรจอร์ดี้เลนเจอร์สุดเกเรได้กลับมาแล้วหลังจากที่ทะเลมันสงบมานานแล้นาะวันนี้จอร์ดี้จะมาทำให้ทะเลมันบ้าคลั่งอีกครั้งหนึ่งพวกมึงพร้อมกันหรือยังนะโอ้ดูหน้าตาแต่ละคนไม่สมประกอบสักตัวจำไว้จอร์ดี้ไม่ใช่ม้าหนุดแต่จอร์ดี้นั้นเป็นมแมลงสลาบทำการเสกเจ้าทะเลทันที27งโลบัก เลสโก้พวกมึงเลยก็สไลด์หน่อยไปเลยสิคะไปเลยจอร์นี่เรนเจอร์ไปไว้พวกมึงทำไมกูมาอยู่คนเดียววะลูกน้องกูหายไปไหนหมดวะเนี่ยดอวลาแล้วที่ทะเลจะกลายเป็นทะเลเดือดกูมาแล้วไม่ได้เจอหน้าเจ้ตทะเลนานไอ้กิ้งคือทอดกูคิดถึงพวกมึงชิ่หายเลยโอ้นี่อยู่นี่เองเอ้าทำไมทำไมลูกน้องขี่เรือแต่ว่าลูกพี่แม่งเดินในน้ำกูมาแล้วไอ้กิ้งคือทอดโอ้ยไม่ได้เจอมานานเลยเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมล่าตาลูปล่ามึงแปลกๆเฮ้ยเดี๋ยวนักเจ้าทะเลเฮ้ยเฮ้ยมึงผอมแห้งขนาดนั้นเลยวะแห้งเห็นกระดูกโอ้โหมันไม่ได้กินข้าวนานหรือไงวะน้าโอ้ยมึงบอกแล้วจอร์ดี้ไม่ได้มาทะเลนานพวกมึงไม่มีอะไรจะแดกกันใช่ไหมโอ้เหลือแต่กระดูกเลยไม่ใช่เจ้าทะเลที่กูเคยรู้จักอีกแล้วอ่ะมึงบ้าอะไรวะเนี่ยเกม GM มึงทำอะไรกับเจ้าทะเลมึงดูดิโอ้ยไม่แหย่หารมันแดกมากเลยวะเนี่ย ก้ยมนจะศูนย์พันก็วันนี้แหละกูว่านะไอ้กิ้งกือทอดจากยุคทีดีเชียนเนี่ยไอ้ยิ่จีฝายดูดิแล้วแต้โคกระดูกก็น,นี่รู้สึกรับไม่ได้ฮะกับการที่ต้องมาเห็นเจ้าทะเลหน้าตายอย่างนี้แต่กูกระกระทืบม,มันอยู่ดีนะนะเออไหนๆนมันก็ให้เคียวกูซิกูจะได้เลิกกระทืบม,มึงพวกมึงสักทีอะพวกมึงจะได้เลิกศูนย์พันไงเออเคียวน่ะ เคียวรู้จักจมาเคียวยล่กหัวคมคมร่าหัวคมคมนี่ตึงมแม่ละว่ารุ่นเนอฟก็สู้กูไม่ได้หรอกแว่ารุ่นเนอฟมีหรือเปล่าไอ้นี่เนี้ยดาบเนี่ยดาบเพิ่งในลกโลกรันเลยนะเว้ยเออแม่งเดี๋ยวเขาต้อมาด่าก,กูอีกเดี๋ยมวมาด่าไอ้โลบูทไม่กากจักแม่งละกันนี่โรบีทดิจิตอลเป็นไงมีอาคิราชันหรือเปล่าว่ารุ่นเนฟ้เอฟมั้งยัยงยังยังไม่เลิกโอเคกูฆ่ามันตายแล้วเฮ้ยเราได้30แคนดี้เลยนะ นี่ไงเราหาแคนดี้ได้แล้วแต่แคนดี้เอาไปทําอะไรก่อนชักแม่งแล้วกันกูไม่สนใจหรอกกูจะเอากล่องไว้มาเปิดกล่องแรกไว้เทียสองเลยวะเฮ้ยใ,ใช้ได้เลยมาต้องมาแลกแหลกเคียวจังหวะเนี้ยอู้หหไม่มาเฮ้ยโอ้ได้ผลพิษด้วยหล่อเท่จริงๆเลยเจเล่จอร์ี่ใจเย็นไหมมันแค่กล่องแรกนะเรายังเลยเก้ากล่อ,องมันต้องได้แล้วแต่วันนี้ได้แน่นอนทุกคนให้กดไลค like ์กูด้วย อ๋อไอ้พวกขบวนร้อาูน์ตามพี่มาพี่จะซื้อแล้วนะตัวที่สองเริ่มต้นขึ้นแล้วจ้าเสียตังไปเลยแล t โกปพวกมึงจอร์ี้เสกเรียบร้อยแล้วเลยกูอยอยไอ้มังกรนั้นมันแปลกๆแ,แ,แล้วนะมันเป็นอะไรวนะน้มันอึบๆๆทะเลกูว่ามันน่าจะเมาทอม บอกเลยว่ากิ <rôle à déc> ้งก <les. ici S 2> ือกลางปลาตัวนี้เนี่ยตีเร็วมากฮะรอบนี้โอ้ดูแต่ละคนมาไม่เงยพาฟินิกสุดท็อซิกมากระเต็มแล้วกูแลาูก็หลาบขัวคมๆแบบโอ้โคตรอลังการบอกเลยว่าตัวนี้ใช้เวลาประมาณ6นาทีก็ฆ่ามาตายแล้วนะครับโอ้ยเรานี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ยแล้วกูยืนนิ่งทำไมวะน่ะ ตายยากตายเย็นระบากลำเคนชิบมหายเลยมึงเนี่ยโอหกว่าจะตายสักทีตายได้แล้วมั้งเออยู่ําไมบนโลกนี้ดูดิโอ้โหเหลือแต่ก้างป่าโอ้โหมึงไปอยู่ในหลุมฝังศพแล้วไปไปไปตายได้วินโอ้ยรอบนี้ได้มาแค่เท่าไหร่เองวันนี้สิบแปดแคนดี้ทำไมมันได้น้อยจังเออช่างมาแล้วกันเราดูที่กล่องแล้วกันเทียสามแน่เปิดมาแล้วเทียสามแน่เนาะโอ้โหอ ใครพูดเทียร์ามนะเมื่อกี้ตบปาก5 0าทีนี่จอดี้โอโ้โเกยออีกแล้วประวัติศาสตร์เริ่มเกืออีกแล้วจอรดี้ไม่นะมึงไม่ไม่ครั้งหน้าต้องไม่เป็นเทียรหนึ่งแลยนะรอเป็ิดอะไรเจ่ออยู่ละบา่าเสกต่อเลยล้วกันไปลุยไว้พวกมึงไอพวกขบวนล่าศูนย์ไปนะก่อเกิดแล้วเป็นไงไป l ลส s โก จอรนี่มันเพิ่งใช้ฮาคีมองอนาคตมาฮะมันไปเรียนมาจากต่างโลกที่มันหายไปสิบห้าวันนี่ยมันไปเรียนมามันบอกว่าเนี่ยกล่องเนี่ยเทียสามแน่เลยเฮ้ยกูต้องเชื่อมันใช่ไหมเนี่ยโอ้นี่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ผมเข้าใกล้ขนาดนี้เนี่ยจอรนี่โอ้โหดูหน้าตามันสีโอ้ยผอมแห้งแรงน้อยโอ้โหมึงยังยิงพลังได้อีกเวะมึงเอาพลังมาจากไหนมายิงใส่หน้ากูกูถามจริงนะโอ้ยแอนขนาดหายใจก็บุญตายหาแล้วหน้าผอมแห้งขนาดนี้เหลือแต่กระดูกไอชิบหายกุลสกสารจริงๆเลย กูอยากจะบริจาคให้มึงจังเลยมึงมีบัญชีธนาคารไหมไทยพานิชกสิกรก็ได้เออาอามาเดี๋ยวกูบริจาคให้แต่กูขอเคียวได้ไหมโอเคแต่มึงตายแล้วเฮ้กูได้มาสิบแคนดี้วันรอบเนี่ยเฮ้ยครั้งนี้ต้องก่องเทียสาแล้วว่าเฮ้ยมันต้องมาแล้วแหละเ้ยทียสองเฮ้ได้จได้เฮ้ยเกียวเกียวโอ้ย ไม่ได้เคียวแต่ได้เคียวแดนนู้หยผลโอเปะมาเตฟักเกอร์เอ,อาประจําใหม่อ่าต่อต่อเฮ <c oughs> สกต่อเลยแล้วกันเสกต่อไม่รอแล้วนะคะไปกันเลยค่ะพวกนายไปเลสโก้ไปพวกขบวนล้าอาศูนย์ เอาอีกแล้วพวกมึงนี่มาตีฟรีกันเลยเนอ้อมีกูเสียแตงอยู่คนเดียวเลยเชีบหายแบบนี้ต้องเก็บค่าบริการแล้วละมัง้งที่เนี้ยน่าจะแบบเก็บคนละสิบาทนะได้ตีเจ้าทะเลฟรีน่าจะรวยน่าดูนจอรดีกว่าธุรกิจนี้น่าสนใจมากๆเลยแล้วมันไอชาตเปลี่ยนนี่แล้วเจ้าทะเลตัวน,นี้แล้วดูฮะชอบมุดหนีสงสัยจะไม่ชอบจอร์ดี้อะ่ะหรือว่าเขินเขินจอร์ดี้ละสิโอ้โห้คำรามใส่เนี่ยพราะเข้าใกล้แล้วคำรามใส่เป็นอะไรคะ แค่จอร์ดี้ยิ้มผู้ชายทั้งโลกก็ใจละลายบอกเลยผู้หญิงเนี่ยโอ้โหสลบคาที่บอกเลยเขอยิ้มกระชากใจแต่คนเนี้ยนี่ลากหัวคมก่อนเลยมึงจะตายแล้วไอเวนนี่ขอแล้วนะเทียสามด้เป็นครั้งเนี้ยมาเห็นอนาคตมันจะได้เทียสามมากหรือเปล่าวกูถามจริงนะกูเสกสิบตัวเึงว่าเราจะได้กล่องเทียสามกี่กล่องวะคมไม่น่อยดิทุกคนเึงว่าเราจะได้กล่องเทียสามไหมเออเออนั่นไงเทียสามล้วมึงใช่ไหมกูกูจะผูกคอตายด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยว แล,แล้วตอนนี้เราก็ตีมาครึ่งทางนะฮะตัวที่ห้าแล้ววุ้ยตอนนี้กูมียศนะฮะมีคนขับเรือแล้ววุ้ยตอนี้น่ามรเทศจริงๆมีคนขับเรือให้และแน่นอนว่าคนขับเรือก็ต้องบูชาจอร์ดี้ด้วยนะต้องชมจอร์ดี้อยู่ตลอดเวลาไม่งั้นจอร์ดี้จะไม่เก่งขึ้นเลยเฮ้ยอะไรวะเนี้ยทำไมกูประเด็จการขนาดนี้โอเคไปเลยน้องนี่เหมือนกูบกแท็กซี่เลยนะตอนเนี้ยไอ้อลาังการตรงนี้วิวดีมากเลยนี่น้องๆเออ,เอ,อขอถ่ายรูปก่อนนะจอร์ดี้ไหนขอชักโทรศัพท์นี่พี่เพิ่งซื้อไอ คูมาเออไอคูนเอ,อ้ยมช่างแม่งแล้วกันไอคูนเอาไว้ก่อนนี่กูได้แล้วยี่สิบสี่แคนดี้ไปเลสโก้เทียสามแน่ๆรอบนี้อ่ะมันต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้เปิดมาเฮ้ยเทียสามจริงด้วยมาแล้วเว้ยแล่นที่สุดแล้วจอร์ดี้ก็จะได้สิบเอ็ดมันีหมายแม่ที่มันเที้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันกล่องเทียสามด้วย GM. ไอจีเอ็มไอจีหมายเฮ้ย มันกูจะบ้าตายโอกูจะโผก,กอตายแล้วไม,ไม่ไม่ให้กูเลยอยอมัึงจะบ้าอะไรชายทอแท้ตอแท้เลยกูตอนนี้หมายจะไหม เฮ้ยผมเพิ่งรู้เกมมันมีระบบเทดด้วยทุกคนเว้ยรอเทจริงเลยแบบนี้ผมเทดแบบเทดเคียวเลยได้ไหมกูไม่อยากหาแล้วกูท้อแล้วทุกคนรู้สึกว่าเทดเคียวได้เปล่าใครรู้คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะมันเทดเคียวได้ไหมแม่แล้วไม่อยากตีแล้วจะนเดเรกูจะล้อง่ายวจอดี ตัวที่หกแล้วไว้เห้ตัวที่หกแล้วมึงต้องตายด้วยมือของกูนี่ลากลากเลยลากแลหักมันก่อนเลยลากหัวลากหัวนี่ยิงนกฟินิกออกไปฟินิกเพลิงนรกโลกัลกกนนี่โอ้ยตกยหงจะไอ้จ้าดเปรตเกิดมาแล้วมีแต่กระดูกนะน้องนะนี่เอาไปโฮ้ยได้มาหยิบก้าแคนดี้เลยอ่ะว้าวทำไมรอบนี้ได้เยอะจังเลยอ่ะเออไม่รู้เหมือนกัน่างแม่งมาเด้อไปเอาก่อกดีกว่านะเปิดมาเลยเทียร์สากสักรอบสิงามๆไปโอ้ไม่ไม่น่าเล็กเลยกูเหยียดผม ได้เตียนนึงเลยวล้วเตียนหนึ่งอีกแล้วน้องๆโอ้โห้ามานันีพี่จะบ้าตายไปตัวตัอไปเลยเว้ยถึงเกีียวจะไม่ได้แต่เราก็มีน้องๆขบวนละอาศูนย์ปอบใจอยู่ตลอดเวลาจ้างแม่งแล้กันไปพวกเราไปกันดีกว่าไป ครั้งนี้เลิกลากหัวคมๆมาใช้ผลแก๊สกันหน่อยละกันนะแต่ก็เกือบตายเหมือนกันไม่ได้เล่นผลแก๊สนานนี่มันเนิฟอีกแล้วหรือเปล่าวะเน,นี่ยผลแก๊สกูเนี่ยเออเป็นผลที่แรงที่สุดนะเนี่ยตีเจ้าทะเลทีนึงแบบขี้แทบเล็ดเลยนะถึงมันจะไม่มีขี้ให้เล็ดก็เถอะเพราะมันเหลือแต่โครงกระดูกละและกูกระแซวจังเลยจิบหายได้เวลาชาพนักกิจมึงแล้วไอ้กิ้งกือทอดตายโหงไปทั้มึงนี่นี่ชุบแป้งทอดก็ยังขายไม่ได้นะมึงนี่เหลือแต่กระดูกว่าได้มา17แคนดี้เองเหออรอเฮ้ยเกือบเนีย ว่านะอนั่นไงไม่น่าพูดเลยชอตนี้ไม่น่าพูดเลยสองมันีมึงเอาทำไมสองมันีกูตา,ามจริงเสียเวลาชีวิตกูชิบหายเลย สองมันยังซื่อลูกแก้วในเจเวนไม่ได้เลยเวนไอ้นี่ก็ได้ดาทุเรียนมาอีจิบะสามตัวสุดท้ายเวยไวรุ่นสามตัวสุดท้ายเนี่ยมันต้องได้มากเลยวะขอกล่องเทียสายกิซอบเลยกูยพูดอะไรเยอะ้วเนี่ยมันลิ้นปันกันหมดแล้วโอนมนโมนมโมนมโมน,มโ,มนมโกจริงครั้งนี้อ,องกล่องเทียสากแลวนะจ๊ะน้องจาอ๋ากระทืบมาเลยพวกเรากระทืบมันโอ้ยฟินิกซ์ห้าตัวและก็บังกรห้าตัวไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตตัวเนี้ยโอ้โหใจมันจิ แคนดี้เลยนะว้าวโคตรเยอะเลยสูงสุดก็ได้กี่แคนดี้วะเนี่ยกูก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันช่างแมงแล้วกันเราสนใจกล่องนะตอนเนี้ยนี่เลยกูกระโดดได้ลุล่วๆว้าวโอ้โอ้กูกูว <hyper> ่า ไม่น่าใช่แล้วว่าจอร์ดี้เ,เราเราไม่ไม่นะเราจะกลับมาเกลือไม่ได้นะจอร์ดี้ไ้ยแต่เราได้ผลเราได้ผลอนนี่มาผลของบิ๊กมัมมาไอ้นี่กูดวงดีหรือเปล่าวะเนี่ยเอ้นี่มาโชคดีหรือโชคร้ายวะกูถามจริงนะเออได้มาทมําไหมวเนได้ผลนี่เอา,าไปทําไหมกระจก ไอ้วอลันนี่ก็ได้สามดาบแล้วเนี่ยว้าวนานี้มมาสุดจริงๆหรือมึงมีอยู่แล้วอ่ะโอเคถึงเวลาแล้วมาเสกต่อเลยลายการเสกต่อไม่รอแลวนะไอพวกโชเคียนกูยิ่งกูอยากจะเต็มออกจากห้องจริงเลยไอพวกึงจะมาเอามาโชว์เพื่ออะไรกูถามจริงนะบินได้ก็ไม่บินกันนไอพวกเปลดน,นี่ยัดแม่เมือยอะไรกันวะเนี่ยดูดิแล้วเรือกูอยังจะโดลีเก,กลียบอีกแล้วเนี่ยไอไอบาวไอวอลันไอวอลันกูจมกูกูติดในเรือไอวอลันเรือกูไอ แหละแหละต้องคนอะไรก็มาเอาเอา้ย ก <c oughs> ูเจ้าของเรือกูยิงเจ้าของเรืออย่างนี้ได้ไงเฮ้ยมึงขับไปเลยนะมึงเอาเรือกูไปเลยกูให้กูยกมระดกให้พวกมึงแล้วเอาไปเลยอย่ามาลงควางกูอีกเลยกูไปคนเดียวก็ได้กูสไลด์นอนไปก็ได้วินจอนี่เห็นอนา,นานคตอีกแล้วว่ามันต้องได้กล่องเทียบสามแน่เลยในรอบนี้น่าจะใช่แน่ๆเลยมากระทบมัาให้ตายรีบๆตายเถอะนะไอ้กิ้งกือมึงจะตายแล้วโอ้โหมาเว้าได้17แคนดี้โคตรน้อยเลยครั้งก่อนได้ตั้ง30มสีบแน่ให้เปิดมาเลยนะนี่ล รอและรอแล้วจังหวะนี 3, on, ้ไอ้ไอ้เที my ่ยสารไปหมาเลยเอาเลยเอาเลยไปว้าวิแก้วม้ายดแม่ไอ้กล่องนี pe ่ทำไมมันเปลี่ยนแบบนี er ้ฮะโอ้ยมึงงกอะไรขนาดนั้นเฮ้ย ไอ้บ้าโอ้กูจะคอดฆ่าตัวตายแล้วแต่ทำมันเกลือขนาดนี้วะมันเป็นบ่อไข่ว่าเจ้าของเกมแวะมาเห็นจอรดี้นะครับลบกวนนะครับเศกเขียวให้จอรดี้หน่อยนะครับจอรดี้ไม่ไหวแล้วนะครับขอตอนนี้จอรดี้ไหวแล้วฮะไหวนะขอแล้วนะครับกล่องนี้ก็ได้นะครับนะ GM เออแบบแบบว่าเราผมตีมาแบบ8ล้านตัวแล้วครับแล้วมันยังไม่ได้อะไรเชอร์เลยเหรอครับเออได้แต่หำอะไรก็ไม่รู้ครับ สามดาบกว่าจะได้ก็รอบไป8ล้านตัวแหละครับพี่นะ GM ช่วยเห็นใจผมหน่อยนะครับผมยกมือไหว้แล้วนะครับนะเออกล่องนี้ได้แน่นอนเชื่อกูได้แน่กล่องนี้ได้แน่ไม่เชื่อลรซี่ไม่เชื่อซี่คอมเมนต์หน่อยถ้าน G ะ็ GM ไม่น,นะครับช่วยเพิ่มเลเยการดอกไม้กับจอร์ดี้เป็นบุคลากรพิเศษได้ไหมครับแบบว่าดอกแบบพันเปอร์เซ็นอะไรเงี้ยครับแบบว่าตีตัวเดียวแล้วได้เลยมีไหมโอ้ยจางแมงละกันนะมานะอ่ะ ันมกูซื้อคูณสองจริงหรือเปล่าวะอกูซื้อคูณสองดอกจริงหรือเปล่าวะกูเริ่มชักไม่แน่ใจโอเคทุกคนนะสลับจอรดี้กับขบวนร้อยอาสูนสุดเกเรก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะฮะไม่น่าไหวแล้วเดี๋ยวค่อยมาตีใหม่สักสิบตัวในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปกับไอ้เบาวัลลันนะครับ เป็นกําลังใจใจอดีด้วยคอมเมนต์เป็นกําลังใจใเข้าด้วยนะฮะนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะผูกคอตายด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ครับไปแล้วลาก่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วย <c oughs> เฮ้ยจัดเมม